ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องข้อควรหลีกเลี่ยงในการออกแบบ Infographic กันค่ะ การสร้าง Infographic ให้น่าสนใจและสื่อสารได้ตรงวัตถุประสงค์นั้น ต้องคำนึงถึงข้อที่ควรหลีกเลี่ยงดังนี้ หนึ่ง อย่าใช้ข้อมูลมากเกินไป Infographic เป็นการเล่าหรืออธิบายเรื่องราวผ่านภาพเป็นหลัก ดังนั้นควรมีตัวหนังสือน้อยกว่าภาพหรือแบ่งส่วนเท่าๆกัน สอง อย่าทำให้ข้อมูลที่นำเสนอยุ่งยาก ซับซ้อน อย่าเสียเวลาเน้นข้อมูลที่ไม่จำเป็น และต้องแน่ใจว่าคุณจะจัดการกับข้อมูลให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย ซึ่งมักใช้วิธีการนำเสนอด้วยกราฟ ภาพ หรือกราฟิกอื่นๆ สาม อย่าใช้สีมากเกินไป การใช้สีมากจนเกินไปจะทำให้ลดประสิทธิภาพในการนำเสนอน้อยลง ควรมีการใช้คู่สีที่ตัดกันเพื่อช่วยให้การนำเสนอดูชัดเจนมากขึ้น สี่ อย่าละเลยข้อมูลที่ยากต่อการระบุหรือแยกแยะได้ Infographic ที่นำเสนอในเชิงวิชาการ ข้อมูลตัวเลขที่เป็นสถิติ ควรต้องระบุตัวเลขกำกับ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ไม่ควรใส่ตัวเลขที่มากเกินไป อาจใช้เทคนิคประมาณตัวเลขคร่าวๆ เช่น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อาจใช้การประมาณเป็น หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เป็นต้น ห้า อย่าพิมพ์ผิด การพิมพ์ผิดทำให้ความน่าเชื่อถือของข้อมูลลดลง ดังนั้นจึงควรมีการตรวจทานข้อมูล และควรให้ความสำคัญต่อการใช้สี และขนาดของตัวอักษรทุกครั้งก่อนนำเสนอ หก อย่าเน้นที่การออกแบบเพียงอย่างเดียว ควรเน้นการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ด้วยการออกแบบอย่างสวยงาม จะไม่มีประโยชน์ถ้าข้อมูลที่นำเสนอผิดพลาด Infographic ที่ดี ต้องมีการจัดการข้อมูลเพื่อนำเสนอที่ชัดเจน เข้าใจง่าย เป็นปัจจุบัน